Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมอีกแล้วนะคะอยู่กับบูมคนเดียวนะคะทุกคนวันนี้บูมจะมาทำเพลงที่คนก็ขอมาสักพักแล้วว่าถ้าใครรอสายแบบ lyric ลึกๆอะไรเงี้ยต้องรอวองถ้าลึกมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวบูมจะไม่ค่อยเข้าใจอย่างที่บูมเคยบอกไปบางทีแบบเฮ้ยบูมพูดออกมาแล้วแบบจะถูกใจคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอวองมาดีกว่านะคะแต่อันนี้บูมเลยทำเพลงนี้ดีกว่านะคะเพลงอยากโดนช้อนแกงของแจ็คแปปโฮจริงๆก็บูมได้ยินนะได้ยินเพลงนี้เหมือนกันเวลาแบบว่าตามใน
Yes.
TikTok หรือว่าเวลาเปิดตามวิทยุนู่นนี่นั่นอะไรก็จะมีเปิดบ้างแต่คือบูมไม่ได้ฟังทั้งเพลงอะทุกคนคือฟังแบบว่ามันจะเป็นเหมือนช็อตสั้นๆที่เขาตัดเอามาลงนี้ใช่ปะเดี๋ยววันนี้เรามาฟังเพลงเต็มๆกันเลยดีกว่านะคะก็รู้แล้วว่าน่าจะปั่นนะเพราะว่าดูจากทรงของคนที่ <laughs> ร้องนะคะปั่นแน่นอนมาดูกันนะคะ อยากโดนช้อนแกงแจ๊บ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ
ฟีดป่าเพชร 1669 เฮ้ย
ช้อนแกงอยากโดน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 อยากโดนอยาก
อ๋อ เหมือนเก่งลายพรางงี้ปะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เอางี้จริงดิ
แจ็คแป๊บโฮ อยากโดนช้อนแกงว่ะ แจ็คแป๊บโฮ อยากโดนช้อนแกงว่ะ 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 อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอเอา
ป่าเพชรเหรอ เออ <laughs>
วันวันไม่ทำอะไรอ่ะพวกกูก็แรปกันอย่างเดียวถ้าเต้นไม่โคตรจะเฟี้ยวเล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 ี้ยวอยากกินมีเกี๊ยวที่กรอบจากลาซาด้าสั่งมา200
อี อืม
กว่าอยากเอามากระแทกนะ
เออ
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิช้อนแกงอยากโดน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 อยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะ แจ็คแป๊บโฮ
พวงมาลัยนี่ของคอนี่ใช้แล้วปะเนี่ย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เออเออกวนตีน
แจ็คแป๊บโฮ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
จะ recap อะไรวะเนี่ย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ Hey,
เป็นตำนานกลัวเป็น ยังไง นำไป
The ball, the say, the ball, the cat, the ball, hit to the pole.
ไปเห็นมึง
I the cat, the ball, hit to the pole. And the go, the ball, hit the ball, the cat, the ball, the ball, hell.
เอาเชื่อไหมว่าอ่านซับเมื่อกี้ที่เขาแปลไม่ทันด้วย โอ๊ย
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อย
โอ๊ย
อยากโดนช้อนแกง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  อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เออมีเปลี่ยนจังหวะบีดด้วยนะเออ
จัดปาโพ
เอ้ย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 
ช้อนแกงว่ะ
เดินทำอะไรอ่ะ
จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ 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 อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เขาไม่ไปถ่ายที่คนเยอะๆใช่ไหมเพราะเขากลัวโดนใช่ไหม มาเราต้องมี recap นะทุกคนมาตามมาไป recap กัน